ที่ร้านชุมอิเล็กทริกมอลล์เมืองกำแพงเพชร นายวิชัยพรกระแสท้องถิ่นจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในการแถลงข่าว สโมสรกำแพงเพชร เอฟ ซี สู้ศึกไทยลีก สาม Matchday วัน ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ พร้อมด้วยนายสดุดีพุทธังในอำเภอคลองขลุง นายวุฒิชัยสุภอัตพานิช รองนายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงาน พร้อมนักเตะไทยและต่างชาติของสโมสรกำแพงเพชร เอฟ ซี นำโดยพันจ่าอากาศเอกเสกสรรสิริพงศ์ประธานสโมสรกำแพงเพชร เอฟ ซี สำหรับสโมสรกำแพงเพชร เอฟ ซี ได้ก่อตั้งสโมสร และส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยมีพันจ่าอากาศเอกเสกสรรสิริพงศ์เป็นประธานสโมสรกำแพงเพชร เอฟ ซี และเป็นผู้ฝึกสอนตลอดมาจนถึงปัจจุบัน ด้านพันจ่าอากาศเอกเสกสรรกล่าวว่านักกีฬาฟุตบอลส่วนใหญ่ของทีมจะเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนในจังหวัดกำแพงเพชรที่สนใจในการเล่นกีฬาฟุตบอลเข้ามาเป็นนักกีฬาอาชีพได้ และได้นำนักฟุตบอลต่างชาติเข้ามาช่วยทีม ซึ่งในปัจจุบันสโมสรกำแพงเพชร เอฟ ซี กำลังเล่นอยู่ในไทยลีก สาม Matchday วัน ซึ่งได้แข่งขันในนัดแรกเมื่อ สิบเจ็ด กันยายน ทำให้สโมสรกำแพงเพชร เอฟ ซี อยู่ในลำดับที่สองของตารางคะแนนการแข่งขัน และมีโปรแกรมแข่งขันในนัดที่สอง ในวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ พบกับพญาไก่ขาวเขลางยูไนเต็ด ที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง